สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีทุกคนเนาะสวัสดีทุกท่าน อ่าเมื่อวันก่อนเนาะเราก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะมาเว่าใส่ข่อยเฉยบัดนี้
ว่า
อืม มาเว่าใส่ข่อยเฉยเอ้า
ทำมาหาแดก อย่างพวกกูบอกว่าทำมาหาแดกกับ YouTube และอย่างมึงเรียกอะไร
อืม
กูถามก่อน
อืม <laughs> มันก็นอนกลางดินกินกลางทรายเออนะมันไปนอนอยู่นู่นรถบรรทุกบรรทุกมานู่น
อืม ค่ะ
นะ
มันก็ดิ้นรนแหละค่ะเออ
อืม
เป็นหนี้ไง
เนาะ
เออ ค่ะชีวิตกูดิ้นรนค่ะ
อืม นี่แหละมันบอกว่าเป็นหนี้เป็นสินนั่นแหละอืมนะ
อืม
ขอให้มึงลดความตายนะ ตายไวๆนะ
อืม
<laughs> ลามอดกูอีกบัดนี้
เออ
เอา
<coughs>
กูก็ทำมาหากินเนาะกูไม่ได้งอมืองอตีน
ขอให้กูเจริญเจริญค่ะอืม
อ่า ไม่เหมือนลูกมึงนะ
อืม
เออ ลูกมึงก็โอ้ยไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินแล้วเนาะ ซื้อแต่ที่แต่ทางนะซื้อป่าสงวนด้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี กูเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยกูโทรไปเอาเงินนะมึงอยู่แต่บอกมาจ่ายคือยังไงเนี่ยมึงมาจ่ายกูจะงวดจะบอกหรือยังไงกูถามมึงเนาะ
เออ บ่ได้ซอยกูนะบ่อย่ามาเว้าเออ
เออซอยกูจะผาดวันนี้
บ่ได้ซอยกูจักบาทเลยอย่ามาเว้าใส่กูเด้อเออ
โอ้ยนะ ขนาดแม่กูยังไม่ได้บอกใส่กูเด้อ
เออ
เออ <laughs> มึงก็บอก
กูไม่ได้เลือดเดือดร้อนไผเด้อ
แม่นมึงก็บ่แม่นด่าแม่กูอีห่ามึง แต่ละเดือน
สถาบันการเงินกูก็เอาเครดิตกูเด้อเออ
แต่ละเดือน โอ้ยปายานขอเงินค่างวดรถหน่อยเดือนนี้ กูโทรไปหามึงอย่าบอกคือมึงส่งไปหาให้กูอยู่บอกก็จะไหนกูถามมึงหนู
อืม
เออมึงจะมาเนี่ย
กูนอนกลางดินกินกลางทรายกูอันไปนอนบนรถบนลา
อืม
กูก็หา
อืม
ดิ้นรนเพื่อตัวกูเอง
อืม
กูไม่ได้ไปนั่งกระดิกนิ้วขอเงินคน
ให้กูไปเช่าโรงแรมอยู่ที่
เออ
ฮะ โอ้ยตายแล้วเนาะมันสร้างว่าเนาะให้กูไปเช่าโรงแรมอยู่ที่อีสัตว์นะเขาก็ไม่เหมือนลูกมึงแล้วขายข้าวจี่วันละสองหมื่นสามหมื่นมานี่
อืม กระดิกนิ้วก็ได้แล้ว
เออกระดิกนิ้วก็ได้แล้ววันนี้เงินจะไปไว้ใส่วันนี้มือละสองหมื่น
อืม เออ ก็จังว่าเฮ็ดเฮ็ดอัน อันนั้นบ่แม่นเฮ็ดหน้าร้านหรอกว่าเฮ็ดเฮ็ดไว้ใส่เงิน
<coughs> เอ้า เดือนหนึ่งก็หกแสนแล้วนะมือละสองหมื่นบัดนี้
เออ อันอันที่ว่าสร้างหน้าร้านหกเสานั่นน่ะหกต้นเสาหกต้นนั่นน่ะ
ฮะ อืมแม่นบ่
ว่า ว่าเฮ็ดเหล้าใส่เงินเด้กูว่าบ่ได้เฮ็ดดอกหน้าร้านนั่น <laughs> มันหลายโพดเออ
อื ม <laughs> มัน
เพราะว่าอีหยังเพราะว่า ตอนนี้อัน เออ
อืม
เพราะว่าตอนนี้น่ะ
อ่ะ
ขนาดยังบ่ทันได้มีบอกว่ายังบ่ได้มีหน้าร้าน ยังไม่มีหน้าร้านนะคะ ไปตั้งแผงอยู่ข้างหน้าติดถนนนะคะขายนะอืม
อืม
นะขายได้หมื่นละสองหมื่นพุ่น
อืมใช่เนาะพี่มิตรเนาะสิบล้อเขาก็นอนในรถเนาะอ้าวสี่ชั่วโมงกูจอดเนาะบัดนี้
อือ เออ
ถ้ากูบ่จอดบัดนี้กูไปหาชั่วโมงเขาก็ปรับกูอีกบัดนี้
ปรับเสียค่ะปรับพันถึงห้าพันเออ
อ่าพันถึงห้าพันอีกบัดนี้ กูขับไปหาชั่วโมงกูต้องรูดบัตรออกอีกบัดนี้รูดใบขับขี่
ขับได้วันละสิบชั่วโมงห้ามเกินนั้นและสี่ชั่วโมงต้องจอดพัก
เออ ต้องจอดพักเนี่ยสี่ชั่วโมงครึ่งได้อยู่ถ้าเป็นห้าชั่วโมงไม่ได้บัดนี้
อืม แล้วถ้ารถไฟบ่มีเบาะนอนเนี่ยโอ้ยลำบาก
อ้าว ถ้าแม่คนไปจอดอยู่คนจะไปจอดอยู่พาเสวยผ่านเนี่ยนั่นจอดดูแล้วครับกลางทางแล้ว
<laughs>
<laughs> บ่ได้สนนะกูย่านถูกจับเนาะ
เออกฎกฎอันนี้มันออกมาตอนนี้เขากำลังเรียกร้องขอเวลาคืนอยู่นะอืม
อ่า แม่นไผจะตามก็ตามไม่รู้แล้วไม่ใช่ว่ามันจะลดอุบัติเหตุให้เกิดอุบัติเหตุมันนี่
แต่
รถจอดเซลซ่าข้างทางมันนี่อ่ากฎหมายมากฎหมายมาหมานี่
ส่วน คือคืออันเรื่องเรื่องนี้ขอขอขอเออเขาเรียกอะไรขอนอกเรื่องนิดนึง
อืม อืมใช่
เรื่องของอันเวลาของรถบรรทุกนี่ส่วนมากอ่ารถบรรทุกนี่เขาจะบังคับให้ติด
ใช่
จี พี เอส
ใช่
เออแล้วก็ให้มีประกันให้มีอะไรทุกสิ่งเนี่ยแต่ละปีนะ
มันมีประกันสินค้าได้บัดนี้ประกันสินค้าก็หมื่นกว่าบาทแล้วบัดนี้ประกันชั้นหนึ่งก็แสนกว่าบาทบัดนี้แสนหกแสน
อืม ประกันสินค้าด้วย อืม แสนสี่แสนห้าเออ
แสนหกก็แล้วแต่
ปีแรกแสนหกอืม
อ่าถ้าเรา
มันก็ลดละถ้าเราไม่
ถ้าเราไม่ได้มีการเคลมก็ลดลงมาเหลือแสนสี่บัดนี้เอา
อืม ปีนี้เราจ่ายแสนสี่
เอาพรบประกันเด้บัดนี้
พรบประกัน
อืมภาษีอีกเด้บัดนี้
ภาษี <laughs> เบิ่งแน่บัตรให้เฮาอ่ะแล่นน่ะได้มือละสิบชั่วโมง
โอ้ยไม่ได้มันจะอยู่ได้ครับพี่น้องเอฟซี
แล้วสี่ชั่วโมงต้องจอดพักกันนะไหม
อ่าถ้าเราวิ่งของถ้าเขาบ่เอาเด้เวลาบ่บ่ตรงเด้บัดนี้เอา
อืม อืม ใช่วิ่งไม่ทันเวลาไม่อืมไปไม่ทันเนี่ย
เออ มันไผสิรับผิดชอบบัดนี้
อย่างถ้าสมมติว่าวิ่งวิ่งยางพารานี่เนาะวิ่งยางเนี่ย
อืมใช่ยางด่วนเด้บัดนี้
ถ้าเออถ้าสมมุติว่าเขาตั้งราคาอยู่ที่สามสิบห้าบาทต้องมา
<coughs> อืม
ต้องมาให้ทันต้องมาให้ทันบ่ายสามอืมแบบนี้แล้วเข้าไปบ่ายสองเขาครบสี่ชั่วโมงเขาต้องได้จอดนะแม่เออมันก็พอทันแบบนี้เขาก็เสียเลยเออ
แม่น อืม มันเสียแล้วถ้ามันลงมาเด้บัดนี้
อืม
ค่าความเสียหายมันเยอะเด้บัดนี้ผู้ประกอบการเด้บัดนี้
อันนี้นอกนอกเรื่องนิดนึง
กฎหมายมาหมาจะไปทำเหมือนเมืองนอกไม่ได้
อืม ใช
มีถนนให้เขาจอดไหมล่ะบัดนี้
่ ไหลทางให้จอดอ่ะมีไหม
อืมเอา
หลักเส้นสกลนี่ไม่มีเลย
รถเขาตามท้ายดีจะได้บัดนี้เอาถ้าไม่ถนน
อืม นี่ไปจอดหน้าร้านขายข้าวจี้หันดี
ถ้าไม่ถนนสี่เลนรถจะไปต่อตันนะเขาก็ด่าหัวยิกบัดนี้
<laughs> อี
เอา
อีเศษฝรั่งอ่ามึงบอกว่าวันนี้มีรถพ่วงมาจอดใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงที่เอ่อช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะจอดไม่ได้เลยอืม
อืม อืม
มันเป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่า
มาถนนสองเลนเนาะ
เออเส้นทางเร่งรีบ
เอาส่วน
อืม
ทางหลวงชนบทบัดนี้กูไปจอดสิ
เออ ไม่ได้มีหลายทางนะจ๊ะเออ
อืม
นะถถนนสองเลน
เอา ถ้ามอเตอร์ไซค์มาชนท้ายอีกจะได้เงินอีกแล้วบัดนี้เอาละแม่เออมันเป็นแบบนั้นได้กฎหมายมาหมานี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยคือได้พอจำได้
อันนี้อันนี้ก็
นะครับ
อยากค้านอยู่เนาะเออแต่คันว่าเหตุผิดมันก็เอาเลยเด้ <laughs> เออ
อืม แม่น เอาแล้วบัดนี้ก็ไปมาฮอดเรือนบัดนี้ก็ไปเสียบัดนี้เอามา
อืม
ห้าพัน เอาละแม่ ว่าคนขับรถเด้บัดนี้
แต่ว่าในเมืองไทยยังไม่ได้บังคับเอ่อรถหกล้อมันบังคับแค่เอ่อรถ
อืม สิบล้อรถพ่วง
สิบล้อแล้วก็ยี่สิบสองสิบแปดล้อยี่สิบสองล้อยี่สิบสี่ล้ออืมหมายถึงรถบรรทุกใหญ่
อืม อืม
เออ อันนี้ เนาะแค่เขาเสียภาษีแต่ละปีนี่ก็
โอ้ยแค่ติดเวลานี่ก็พอแห้งแล้วครับผมเอ้ย
อืม
ติดเวลานี่ อืม นะครับ
คอยสิเอารถพ่วงไปพี่พี่เกา
อืม
<laughs> มันสิไกล
อะไรนี่ ไปแอบถ่ายรูปมาสิ ไปแบบเงียบๆนะ อย่าบอกใครนะ ไปถ่ายดิ เอาให้เราเบิ่งหน่อยแม่นี่ รูปนี่ ไปถ่ายมาแล้วนี่
เออหน้าเตาเลยนะนี่
หน้าเตาเลยได้นี่
ผู้ใดอันชื่อใดบ่
อืม
คนขับรถพ่วงนั่นเออ
อืม เขาไปซื้อมาแล้วนะ
ทายแต่เขาคือว่าเขาบ่ทายบ่
อืม
เออ
อืม เขาไปถ่ายมาแล้วนะนี่ เอารูปเพิ่นเบิ่งในพี่เก่านั่นน่ะ
อืม เขาไปถ่ายมาแล้วแล้วหน้าเตาเลยอันนี้น่ะอืม
อืม อืม ถ่ายหน้าเตาแล้วอู้จนเป็นสารวิงเลยนะวันนี้น่ะนะเออ
อืมมือเป็นมือเป็นวินเลยนะเออเป็นเมียก็มันว่า
อืม อืม จนเป็นสารวิงเลยเพิ่นว่า โอ้ย ครับ ขายดับขายดีบัดนี้ อืม